แฮปปี้เบอร์ดีแฮปปี้เบอร์ระวังหน้าหลานระวังหน้าหลานเอเค้ก่อนเล่รับเค้กก่อนรับเค้กก่อนอ่ะบอกให้ดดี นีเปล่าจะกินน้องน้ำลายถูถูได้ไม่รู้เวสไอ้ตาเอ๋ไอ้ตาเอ๋ไอตาเอ๋เฮ้ยมือมือมือนอนไปเปล่านจริงจังอยแต่ที้มีความสุขเยอะๆมีผู้หญิงมากมายไอตาเอ๋เป็นยิงมงบ้างดูดูดูไปเป่าเร็วเป่าเร็ ไม่ไม่ตกใจเออน้ำลายครับพี่ผมจะกินเค้กกเอนครับพี่อันไหนเอ็มอะโอเคโอเคเปิดไฟได้เลยเปิดไฟออฟเปิดแล้วเนาะอนเปิดไฟมาจ้ายด้วย